สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ วันนี้มาเจอในเรื่องของการปลูกมะนาวในเข่งอย่างไรให้ติดลูกไวที่สุด เข่งชุดนี้เป็นเข่งเบอร์หกนะครับ ผมใช้ระยะเวลาในการทำ มะนาวต้นนี้อยู่ที่ประมาณ แปด เดือน สิ่งสำคัญคือพยายาม ลดอัตราการคายน้ำให้เขา ให้เยอะๆเลยก็คือการตัดใบลิใบลิกิ่งออกทำการมัดใส่ลักษณะนี้นะครับ มัดกิ่งนี้หนึ่ง กิ่งตรงกลางหนึ่งแล้วก็บริเวณโคน ที่เขาจะนั่งกับกระถางอีกหนึ่งตรงนี้ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไม่มีปุ๋ยนะหมักแกลบกับดินร่วนธรรมดานะครับ รอบแรกเราใส่ดินแค่นี้ก่อน เวลากระถางมันจะไปอยู่ข้างในมันจะเป็นลักษณะนี้ เรานำตัวรากตัวไม้ชุดนี้ของเราเสียบลงไป มันก็จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมขั้นตอนนี้นะครับเตรียมน้ำมาให้พร้อมนะเวลาเราใส่ดินให้ทำการรดน้ำตามไปด้วย ตุ้มตอนทีนี้เราคลุมดินทีนี้